พสกนิกรชาวไทยทั้งประเทศค่ะ ก็ได้ต่างร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบเอ็ด พรรษา ซึ่งที่จังหวัดสงขลาจัดขึ้นที่หอประชุมเปรม หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนมหาวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนายเวียนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งนางอัญญานีเพ็งจันทร์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลา รวมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายอำเภอจังหวัดสงขลา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร รวมทั้งประชาประชาชนจิตอาสาค่ะ เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ซึ่งพิธีในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้วางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน พร้อมทั้งเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ จุดเทียนชัยถวายนำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและผู้ร่วมพิธีต่างร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และร้องเพลงสรรเสริญสดุดีจอมราชาอย่างพร้อมเพรียงกัน